โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีแอปเกมหาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ หรือว่าจะเป็นเงินเข้าบัญชี True Money Wallet จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ แอปเกมเกมนี้เนี่ยมีชื่อว่าไพ่แคงหรรษานะครับ เป็นแอปเกมแนวเล่นไพ่แคงบนมือถือเนาะสำหรับ แอปนี้นะครับเราสามารถลองโหลดไปเล่นได้ฟรีนะครับ ภายในเกมเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินก็สามารถที่จะเล่นได้นะครับ โดย เราสามารถเล่นแล้วก็เก็บสะสมเหรียญเพื่อนำไปแลกเป็นของรางวัลได้นะครับ ซึ่งเหรียญของเกมเกมนี้ก็จะแบ่งเป็น สาม เหรียญหลักๆนะครับ เหรียญแรกอันนี้ก็คือเหรียญ coin นะครับ ใช้ในการแลกค่าโทรหรือว่าแลกเป็นบัตร True Money นะครับ ส่วนเพชรอันนี้ก็ใช้ในการเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ของทางเกมนะครับ ส่วนเหรียญทองอันนี้ก็เช่นเดียวกับเพชรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางเกมเขาก็อัปเดตมาแล้วนะครับ เหรียญทองอันนี้สามารถนำไปขายเป็นเงินจริงได้นะครับ โดยถ้าเราจะขายเนี่ยเราก็จะต้องไปเข้าร่วมกลุ่มของทางเกมเขานะครับ มันจะมีพวกแอดมินคอยมารับซื้ออยู่นะครับ โดย rate มันก็จะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับผม สามารถนำไปขายกันได้ในกลุ่มเนาะ โอเค แล้วก็สำหรับใครที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมไปกรอกโค้ดรับเหรียญ coin ฟรีกันด้วยนะครับ โดยวิธีการก็ให้เพื่อนๆกดไปที่มุมบนขวาตรงเนี้ยนะครับ ที่เป็นรูปหัวคนตรงเนี้ย อ่ะ หลังจากกดเข้ามานะครับ อ่า เพื่อนๆจะเห็นกับปุ่มที่เขียนว่าผูกตรงนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดเข้าไป แล้วก็สามารถกรอกโค้ดที่ผมขึ้นให้ไว้บนหน้าจอได้เลยนะครับ โอเค สำหรับใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับ เขาจะมีเป็นเขาเรียกว่าภารกิจสำหรับสมาชิกใหม่อยู่ทางบนซ้ายตรงเนี้ยนะครับ เป็นรูปกล่องหีบเนาะ กดเข้าไปดูได้นะครับ ภารกิจก็คือการล็อกอินนั่นเองนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้าเกมครบ เจ็ด วัน ก็จะได้รับ coin ตามนี้เลยนะครับผม อ่า พอครบ สามพัน coin สามารถนำไปแลกเป็นค่าโทร สามสิบ บาทได้เลยฟรีๆนะครับ อ่า ถือว่าเป็นข้อดีนะครับสำหรับสมาชิกใหม่เนาะ ยังไงก็อย่าลืมล็อกอินให้ครบ เจ็ด วันด้วยนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแอปเกมสล็อตนะครับ ที่เขาได้ทำการอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยแอปเกมนี้เขาไม่มีนะครับ หมวดหมู่สล็อตอันนี้เนาะ แต่ตอนนี้เขาได้อัปเกรดมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเขาไปดูกันนะครับผม ในส่วนของเกมสล็อตนะครับ เราจะใช้เหรียญทองในการเข้าเล่นนะครับ การ bet ขั้นต่ำก็อยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกฎกติกากันเนาะ เขาก็จะมีเขียนไว้นะครับว่ากติกาในการเล่นเป็นแบบไหนนะครับ อ่า เมื่อเราเล่นสล็อตครบ สิบ รอบเนี่ย เราจะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับ อ่ะถ้าเราหมุนครบ สิบ รอบเนี่ย ก็หลอดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเต็มเนาะ พอหลอดตรงนี้เต็มเนี่ย เราก็จะได้รับโบนัสพวกเหรียญทองหรือว่าเหรียญ coin เพิ่มด้วยนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับ ผมจะ bet ไว้สัก สองพัน แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็จะเป็น auto spin สัก หนึ่งร้อย รอบนะครับ Scatter เนี่ยถ้าเราได้ scatter ครบ สาม อันก็จะได้รับ free spin สิบ รอบนะครับ ในส่วนของ scatter นะ แล้วก็ไออันที่มันเป็นเชือกทองๆอันนี้นะครับ เมื่อเราหมุนไปจนครบ สิบ รอบนะครับ เชือกทองๆตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะครับ อ่า มันก็จะทำให้เราเนี่ยโอกาสที่จะ เกิดแจ็คพอตเนี่ยมันสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นครบ สิบ รอบเนี่ย มันก็จะได้รับรางวัลแบบเนี้ยขึ้นมาให้นะครับ อย่างนี้ผมก็ได้รับ สองหมื่น คอยเนาะ ซึ่งรางวัลอันนี้นะครับ ยิ่งเราเบ็ดเยอะมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้รับรางวัลที่สูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเบ็ดอยู่ที่ สองพัน เนาะ ก็ได้รับมา สองหมื่น นะครับ ได้รับรางวัลมา สองหมื่น อ่า ผมจะลองเบ็ดสัก เท่าไหร่ดีล่ะ ลองเบ็ดสัก หนึ่งหมื่น แล้วกัน ดูซิว่าถ้าครบ สิบ รอบเนี่ย เราจะได้รับรางวัลเท่าไหร่นะครับซึ่งของรางวัลที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่เหรียญทองนะครับ ยิ่งเราเบ็ดสูงมากๆเนี่ยเราจะได้รับเป็นเหรียญคอยนะครับ เหรียญคอยก็เอาไปแลกเป็นบัตรทรูไปแลกเป็นค่าโทรได้ โอเคครับ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแลกของรางวัลนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการเก็บสะสม อ่าเหรียญคอยตรงนี้นะครับ ครบ สามพัน เหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มบวกตรงนี้เพื่อเข้าไปแลกของได้นะครับ กดปุ่มบวกเสร็จปุ๊บก็ให้กดตรงที่เป็นรูปมือนะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้าแลกของรางวัลนะครับ การแลกของรางวัลเนี่ยเกมนี้เขาสามารถแลกของรางวัลได้สองอย่างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นเงินเข้ามือถือนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองกดเข้ามาดูกันเนาะ ในส่วนของเงินเข้ามือถือเนี่ยขั้นต่ำก็ใช้ สามพัน คอยนะครับในการแลก อันนี้เป็นสิทธิ์เฉพาะสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับ พอเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้สามสิบ บาทตรงนี้เนี่ยมันจะไม่มีนะครับ มันจะมีเป็น ห้าสิบ กับ หนึ่งร้อย เนาะ อันนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะครับโดยค่ายมือถือที่เขารองรับก็มีอยู่ สาม ค่ายหลักๆ แบบนี้นะครับ เอ เอส ดี แท็ก แล้วก็ TrueMove เนาะ อีกอันก็เป็นการแลกบัตร True นะครับ ขั้นต่ำในการแลกก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ True ไปจนถึง ห้าร้อย True นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นไปเรื่อยๆ ก็จะมี หนึ่งพัน True ปลดล็อกมาให้นะครับ ตรงที่เป็นช่องว่างตรงนี้นะครับ มันจะคือ อ่าการแลกบัตร True หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆกดแลกบัตร True ไปนะครับก็จะต้องทำการรอ หนึ่ง วัน แล้วเขาก็จะส่งบัตร True มาให้ โดยเราสามารถกดเข้าไปรับได้ตรงบันทึกนะครับ หลังจากกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีเป็นรหัสบัตร True ส่งมาให้นะครับผม ใช้ได้จริงแน่นอนทุกใบนะครับสำหรับแอปเกมเกมนี้เนาะ อย่าลืมลองไปโหลดมาเล่นกันดูด้วยนะครับสำหรับแอปไพ่แข็งหรรษานะครับผม โอเค ก็นอกจากนี้ก็จะมีเป็นการแข่งขันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ นอกจากสล็อตเนี่ยก็จะมีเป็น การแข่งขันพวกทัวร์นาเมนต์เนาะ พวกทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ได้รับบัตรทรูได้รับเงินเติมมือถือด้วยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีคนเข้าแข่งเนี่ยเยอะพอสมควรเลยนะครับอ่ะอย่างทัวร์นาเมนต์อันนี้เนี่ยก็ถ้าใครชนะก็ได้รับ สี่พัน TrueMoney ไป แต่ก็มีคนเข้าแข่งจำนวนมากเลยนะครับถ้าใครที่สนใจอยากจะลอง เอ่อไปลองฝีมือกับคนอื่นก็สามารถลองสมัครเข้าไปเล่นกันได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ